ขอเจริญพรสำหรับท่านที่ทำ OT overtime ทำงานล่วงเวลาวันนี้ ทำงานล่วงเวลาเถอะถ้าเวลามันมีไม่พอ ก็เอางานนำหน้าซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วย3นิ้วขีดเขียนอยู่ในออฟฟิศ หรือว่าจะเป็นทำงาน10นิ้วแบกหามยกทั้งไหล่ทั้งบ่า ก็ถือว่าสิ่งที่โยมทำเอางานมาประกบกับเวลาเมื่อเวลาไม่สามารถที่จะมีพอก็พึงใช้เวลาวันนี้ทำงานให้ล่วงไป แต่ที่สำคัญขอให้นึกเถิดว่าหลายคนอาจจะมองว่า โยมได้เอาเวลาของราชการไปใช้ส่วนตัว เช่นว่าไปดูแม่ที่ป่วยที่โรงพยาบาลหรือไปรับลูกที่โรงเรียนเพราะไม่มีใครไปรับจริงๆใครเขาบอกว่าเราเอาเวลาราชการไปใช้ส่วนตัว แต่ลองถามราชการว่าแล้วในช่วงที่เราเอาเวลาส่วนตัวไปทำงานราชการ ทำงานล่วงเวลาให้กับรัฐกับหลวงไม่มีครูคนไหนหรือข้าราชการคนไหนที่ไม่ต้องหอบงานไปทำที่บ้าน ใครจะชดเชยเวลาที่เอาเวลาส่วนตัวไปใช้เรื่องของราชการ วันนี้จึงขอให้กำลังใจ วันนี้พระยังอยู่กับโยมเมื่อจะเหนื่อย ก็เหนื่อยพร้อมๆกันไป เมื่อเรายังต้องทำหน้าที่เวลาไม่สามารถดึงล่วงหน้าก็ทำงานให้เดินไปกับเวลาปัจจุบันเท่าที่พอทำได้และเชื่อว่าอีกหลายปากหลายท้องที่โยมต้องรับผิดชอบเขาจะไม่ลืมบุญคุณของการที่โยมล่วงเวลาเกือบจะทุกวัน ธรรมะเจริญพร